สวัสดีครับพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลญาติมิตรสนิทกันสวัสดีทุกคนที่เขามาเมืองมาชมมื้อนี้ครับ มื้อนี้มาวินพระการบันดุงกับมีรอบปุ่นเสียคนไทยบันแท้มาฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่าเหมือนเดิม เพราะว่าที่เป็นตาเตี้ยมแจ่มจ้ำข้ออ่องน่องขาขาว มาวินบอกได้ครับครบเครื่องตัวนี้ สถานะตอนนี้ท้องเจ็ดเดือนครับ ควายอายุสองปีเท่าไหร่ครับสองปี
สองปีเจ็ดเดือน
สองปีเจ็ดเดือน ท้องท้องเจ็ดเดือนแมันบ่ครับ
ครับ
ท้องกับตัวใดครับ
ท้องกับวันร้านเบิ่มพันล้านครับ
เป็น
ลูกเบิ่มพันล้าน
อ๋อเป็นลูกของเบิ่มพันล้านอีกทีนะครับท้องกับลูกเบิ่มพันล้านท้องเจ็ดเดือนครับ นี่ครับพี่น้อง เงาหางไงปลายหางเงาครับพี่น้องนี่ใส่ได้เลยครับกล้วยสาว ท้องแรกครับพี่น้องเรียบขอดกอดดีครับพี่น้องครับ ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องวัดเมื่อกี้ครับความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบครับพี่น้อง บ่ขาดบ่เกินครับเป๊ะครับ ตัวนี้ครับพี่น้องครับ หน้าตาดีครับพี่น้องเด้อเห็นมังหน้ามังตานะครับอืมตามตามลงมานะครับก้มลงมาอย่างนั้นนะครับโอ้โหครับผมนี่ครับหน้าตาดีครับพี่น้องเขาตกขั้นตอนครับผม ตัวนี้ครับพี่น้องครับเปิดราคาอยู่ที่แปดหมื่นห้าพันบาทครับ สนใจโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหกศูนย์หก ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหกศูนย์หก ควายอยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้อง ผู้ใดที่เขามาชมเราก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปนะพี่น้อง ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ